เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด เก้าสิบเอ็ด เล่มพิมพ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เล่มที่ หกสิบ หน้า สิบเอ็ด ถึงหน้า ยี่สิบสอง ชุณหชาดก ว่าด้วยการคบบัณฑิตและคบคนพาล ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นจอมแห่งชนขอพระองค์จงทรงสดับคำของข้าพระองค์ข้าพระองค์มาถึงในที่นี้ด้วยประโยชน์ในพระเจ้าชุนหะ ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐกว่าสัตว์สองเท้าทั้งหลาย เมื่อพราหมณ์เดินทางไกลยืนอยู่บัณฑิตทั้งหลายไม่ควรพูดว่าพระราชาควรเสด็จเลยไป ดูก่อนพราหมณ์ข้าพเจ้ากำลังรอฟังอยู่ท่านมาถึงที่นี้ด้วยประโยชน์อันใดจงบอกประโยชน์อันนั้นหรือว่าท่านปรารถนาประโยชน์อะไรในข้าพเจ้าจึงมาในที่นี้เชิญท่านพราหมณ์บอกมาเถิดขอพระองค์โปรดพระราชทานบ้านสวยห้าตำบลแก่ข้าพระองค์ทาสีหนึ่งร้อยคนโคเจ็ดร้อยทองเนื้อดีหนึ่งพันแท่งขอได้ทรงโปรดประทานภรรยาผู้พริ้มเพราแก่ข้าพระองค์สองคนดูก่อนพราหมณ์ตบะอันมีกำลังกล้าของท่านมีอยู่หรือหรือว่ามนต์ขลังของท่านมีอยู่หรือว่ายักษ์บางพวกผู้เชื่อถ้อยคำของท่านมีอยู่หรือว่าท่านยังจำได้ถึงประโยชน์ที่ท่านทำแล้วแก่เราตบะของข้าพระองค์มิได้มีแม้มนต์ของข้าพระองค์ก็มิได้มี ยักษ์บางพวกผู้เชื่อฟังถ้อยคำของข้าพระองค์ก็ไม่มี อันหนึ่งข้าพระองค์ก็จำไม่ได้ถึงประโยชน์ที่ข้าพระองค์ทำแล้วแก่พระองค์ก็แต่ว่าเมื่อก่อนได้มีการพบปะกันเท่านั้นเอง ข้าพเจ้ารู้อยู่ว่าการเห็นนี้เป็นการเห็นครั้งแรกนอกจากนี้ข้าพเจ้าจำไม่ได้ถึงการพบกันในครั้งใดเลยข้าพเจ้าถามถึงเรื่องนั้นขอท่านจงบอกแก่ข้าพเจ้าว่าเราได้เคยพบกันเมื่อไรหรือที่ไหน ข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพพระองค์และข้าพระองค์ได้อยู่กันมาแล้วในเมืองตักกศิลาอันเป็นเมืองที่รื่นรมของพระเจ้าคันธารราชพระองค์กับข้าพระองค์ได้กระทบไหล่กันในความมืดมีหมอกทึบในนครนั้นข้าแต่พระองค์ผู้เป็นจอมประชาชนพระองค์และข้าพระองค์ยืนกันอยู่ในที่ตรงนั้นเจรจาปราศัยด้วยถ้อยคำอันให้ระลึกถึงกันที่ตรงนั้นแล เป็นการพบกันแห่งพระองค์และข้าพระองค์ภายหลังจากนั้นมิได้มีก่อนแต่นั้นก็ไม่มีดูก่อนพราหมณ์การสมาคมกับสัปปุรุษย่อมมีในหมู่มนุษย์บางครั้งบางคราว บัณฑิตทั้งหลายย่อมไม่ทำการพบปะกันความสนิทสนมหรือคุณที่กระทำไว้แล้วในการก่อนให้เสื่อมสูญไป ส่วนคนพาลทั้งหลายย่อมทำการพบปะกันความสนิทสนมหรือคุณที่เขาทำไว้ในกาลก่อนให้เสื่อมสูญไป คุณที่ทำไว้ในคนพาลทั้งหลายถึงจะมากมายก็ย่อมเสื่อมไปหมดเพราะว่าคนพาลทั้งหลายเป็นคนอกตัญญู ส่วนนักปราชญ์ทั้งหลายย่อมไม่ทำการพบปะกันความสนิทสนมหรือคุณที่เขาทำไว้ในกาลก่อนให้เสื่อมสูญไป คุณที่ทำไว้ในนักปราชญ์ทั้งหลายถึงจะน้อยก็ย่อมไม่เสื่อมหายไป เพราะว่านักปราชญ์ทั้งหลายเป็นผู้มีความกตัญญูดี ข้าพเจ้าจะให้บ้านสวยห้าตำบลแก่ท่านทาสีหนึ่งร้อยคนโคเจ็ดร้อยทองเนื้อดีหนึ่งพันแท่งและภรรยาผู้พริ้มเพราสองคน มีชาติและตระกูลเสมอกันแก่ท่าน ข้าแต่พระราชาการสมาคมกับสัตบุรุษย่อมเป็นอย่างนี้ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นใหญ่ในกาสิกรัฐข้าพระองค์บริบูรณ์ไปด้วยสมบัติมีบ้านสวยเป็นต้นเหมือนพระจันทร์ตั้งอยู่ในท่ามกลางแห่งหมู่ดาวทั้งหลายฉะนั้นการสังคมกับพระองค์นั่นแลเป็นอันว่าข้าพระองค์ได้แล้วในวันนี้เอง จบชุณหชาดกที่สอง อรรถกถาชุณหชาดก พระศาสดาเมื่อทรงประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารทรงพระปารภพรที่พระอานนทเถระได้แล้วจึงตรัสพระคาถานี้มีคำเริ่มต้นว่า สุโนหิไมหังวจนังชนินทะดังนี้ ดังจะกล่าวโดยพิสดารในปฐมโพธิกาล พระผู้มีพระภาคเจ้ามิได้มีอุปถากประจำตลอดยี่สิบปี บางคราวเป็นพระนาคสมาละเถระก็อุปถากพระผู้มีพระภาคเจ้าบางคราวพระนาคิตะบางคราวพระอุปวานะ บางคราวพระสุนัขขัตตะบางคราวพระจุนทะบางคราวพระสาคตะบางคราวพระเมขิยะ ภายหลังวันหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่าภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราเป็นผู้แก่แล้วภิกษุบางพวกเมื่อเรากล่าวว่าจะไปทางนี้แล้วพากันไปเสียทางอื่น บางพวกทิ้งบาตรและจีวรของเราไว้ที่พื้นดินพวกเธอจงรู้ภิกษุรูปหนึ่งผู้จะเป็นอุปถากประจำตัวเราทรงห้ามพระสารีบุตรเถระเป็นต้นที่พากันลุกขึ้นกระทำอัญชลีด้วยเสียงกล้าวว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์จักอุปถากข้าพระองค์จักอุปถากดังนี้ ด้วยพระดำรัสว่าความปรารถนาของพวกเธอถึงที่สุดแล้วพอละ ลำดับนั้นภิกษุทั้งหลายจึงกล่าวกับท่านพระอานนทเถระว่า อาวุโส ท่านจงวิงวอนการอุปถากเถิด พระเถระขอพรแปดประการคือปฏิเสธสี่และข้อวิงวอนสี่เหล่านี้คือข้าแต่พระองค์ผู้เจริญถ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าจักไม่ประทานจีวรที่พระองค์ได้แล้วแก่ข้าพระองค์ จักไม่ให้บิณฑบาตจักไม่ให้อยู่ในพระคันธกุฎีเดียวกัน จักไม่พาข้าพระองค์ไปยังที่ที่นิมนต์ก็ถ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าจักไปยังที่นิมนต์ที่ข้าพระองค์รับไว้ ถ้าข้าพระองค์จักได้เพื่อให้บริษัทที่มาจากนอกแว่นแคว้นนอกชนบทเพื่อเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าขอให้ได้เข้าเฝ้าในขณะที่มาแล้วทีเดียว ขอให้ข้าพระองค์จักได้เฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าในขณะที่ข้าพระองค์เกิดความสงสัยถ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรมอันใดในที่ลับหลังข้าพระองค์กลับมาแล้วขอได้แสดงธรรมนั้นแก่ข้าพระองค์อีกด้วยอาการอย่างนี้ข้าพระองค์จึงจักอุปถากพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ฝ่ายพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ประทานแก่เธอแล้ว ตั้งแต่นั้นมาพระอานนทเถระก็ได้เป็นอุปถากประจำเป็นเวลายี่สิบห้าปี พระเถระได้รับสถาปนาในเอตทัคคะในฐานะห้าประกอบด้วยสัมปทาเจ็ดเหล่านี้คือ อาคัมมะสัมปทาอธิคัมมะสัมปทาปุพพเหตุสัมปทา อัตถัตถปริปุจฉาสัมปทา ติทวาสะสัมปทา ติทวาสัมปทา โยนิโสมนสิการะสัมปทา และพุทธุปนิยสัมปทา ได้รับมรดกคือพรแปดประการในสำนักของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ได้ปรากฏชัดในพระพุทธศาสนา ได้ปรากฏเหมือนพระจันทร์ลอยเด่นในท้องฟ้า ภายหลังวันหนึ่งภิกษุทั้งหลายสนทนากันในโรงธรรมสภาว่าอาวุโส พระตถาคตได้ให้พระอานนทเถระอิ่มหนำด้วยการประทานพร พระศาสดาเสด็จมาตรัสถามว่าภิกษุทั้งหลายบัดนี้พวกเธอนั่งสนทนากันด้วยเรื่องอะไรหนอ เมื่อภิกษุทั้งหลายกราบทูลให้ทรงทราบจึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลายมิใช่ในบัดนี้อย่างเดียวเท่านั้นแม้ในกาลก่อนเราก็ให้พระอานนท์อิ่มหนำด้วยพรแล้วในกาลก่อนนั่นเองเราก็ได้ให้สิ่งที่เธอร้องขอเหมือนกัน ดังนี้แล้วจึงนำอดีตนิทานมาตรัสว่า ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์ได้เป็นพระราชโอรสของท้าวเธอทรงพระนามว่าชุนหกุมารทรงศึกษาศิลปะในกรุงตักกศิลาให้การประกอบเนืองเนืองแก่อาจารย์ ในเวลามืดค่ำตอนกลางคืนออกจากเรือนของอาจารย์รีบไปที่อยู่ของตน เมื่อไม่เห็นพราหมณ์คนใดคนหนึ่งผู้เที่ยวภิกษาจารไปยังที่อยู่ของตนจึงตีตุ่มพัดของพราหมณ์นั้นแตกไป พราหมณ์ล้มลงร้องไห้กุมารกลับได้ความกรุณาจึงจับมือพราหมณ์นั้นให้ลุกขึ้นพราหมณ์กล่าวว่าเธอมาทำลายภาชนะภิกษาของเราทำไม จงให้ค่าภัตตาหารแก่เรา กุมารกล่าวว่าพราหมณ์บัดนี้เราไม่อาจจะให้ค่าภัตตาหารนั้นแก่ท่านได้ก็แลเราเป็นโอรสของพระเจ้ากาสี มีนามว่าชุนหกุมาร เมื่อเราดำรงอยู่ในรัชสมบัติท่านพึงมาขอทรัพย์เราได้ได้จบการศึกษาแล้วไหว้อาจารย์แล้วไปยังกรุงพาราณสีแสดงศิลปะแก่พระบิดาพระบิดาทรงคิดว่าเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ได้เห็นบุตรแล้ว เราจักเห็นบุตรนั้นได้เป็นพระราชาดังนี้แล้วจึงอภิเษกไว้ในรัชสมบัติพระองค์เป็นพระราชามีพระนามว่าชุนหะครองราชสมบัติโดยธรรมพราหมณ์ทราบเรื่องนั้นแล้วจึงคิดว่าบัดนี้เราจักให้พระราชานำข้าภัตตาหารมาแก่เราจึงไปยังกรุงพาราณสี มองเห็นพระราชากำลังทำประทักษิณพระนครที่ตกแต่งไว้นั่นแลจึงยืนอยู่ในที่สูงแห่งหนึ่งแล้วเจียดมือออกไปให้ชัยชนะพระราชาเสด็จเลยไปโดยไม่เหลียวดูเลย พราหมณ์รู้ว่าท้าวเธอมิได้เห็นเมื่อจะยกเรื่องขึ้นจึงกล่าวคาถาที่หนึ่งว่าข้าแต่พระองค์ผู้เป็นจอมแห่งชนขอพระองค์จงทรงสดับคำของข้าพระองค์ข้าพระองค์มาถึงในที่นี้ด้วยประโยชน์ในพระเจ้าชุนหะข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐกว่าสัตว์สองเท้าทั้งหลาย เมื่อพราหมณ์เดินทางไกลยืนอยู่บัณฑิตทั้งหลายไม่ควรพูดว่าพระราชาควรเสด็จเลยไป บรรดาบทเหล่านั้นด้วยบทว่าชุนหำหิพราหมณ์ย่อมแสดงว่าข้าแต่มหาราชเจ้าข้าพระองค์มาถึงในที่นี้ด้วยประโยชน์อันหนึ่งในท่านผู้ชื่อว่าชุนหะ มิได้มาโดยไร้เหตุผล บทว่าอิทธิเกได้แก่มาสิ้นระยะกาลนานบทว่าคันตัพพังความว่าบัณฑิตทั้งหลายไม่ได้กล่าวมาแล้วและย่อมไม่กล่าวว่าพระราชาควรเสด็จเลยไปโดยไม่เหลียวแลดูพราหมณ์ผู้เดินทางไกล คือผู้มาสิ้นระยะกาลนานร้องขออยู่พระราชาทรงสดับคำของเธอแล้วจึงเอาขอเพชรข่มช้างได้ตรัสคาถาที่สองว่าดูก่อนพราหมณ์ข้าพเจ้ากำลังรอฟังท่านอยู่ท่านมาถึงในที่นี้ด้วยประโยชน์อันใดจงบอกประโยชน์อันนั้นหรือว่าท่านปรารถนาประโยชน์อะไรในข้าพเจ้าจึงมาในที่นี้เชิญท่านพราหมณ์บอกมาเถิดศัพท์ว่าอีคะในคาถานั้นเป็นนิบาตใช้ในอัฏฐว่าประท้วงต่อแต่นั้นจึงได้กล่าวคาถาที่เหลือ ด้วยอำนาจคำโต้ตอบของพราหมณ์กับพระราชาว่าขอพระองค์โปรดพระราชทานบ้านสวยห้าตำบลแก่ข้าพระองค์ทาสีหนึ่งร้อยคนโคเจ็ดร้อยตัวทองเนื้อดีหนึ่งพันแท่ง ขอได้ทรงโปรดประทานภรรยาผู้พริ้มเพราแก่ข้าพระองค์สองคน ดูก่อนพราหมณ์ตบะอันมีกำลังกล้าของท่านมีอยู่หรือหรือว่ามนต์ขลังของท่านมีอยู่ หรือว่ายักษ์บางพวกผู้เชื่อฟังถ้อยคำของท่านมีอยู่หรือว่าท่านยังจำได้ถึงประโยชน์ที่ท่านทำแล้วแก่เรา ตบะของข้าพระองค์มิได้มีแม้มนต์ของข้าพระองค์มิได้มียักษ์บางพวกผู้เชื่อฟังถ้อยคำของข้าพระองค์ก็ไม่มี อันหนึ่งข้าพระองค์ก็จำไม่ได้ถึงประโยชน์ที่ข้าพระองค์ทำแล้วแก่พระองค์ก็แต่ว่าเมื่อก่อนได้มีการพบปะกันเท่านั้นเองข้าพเจ้ารู้อยู่ว่าการเห็นนี้เป็นการเห็นครั้งแรก นอกจากนี้ข้าพเจ้าจำไม่ได้ถึงการพบกันในครั้งใดเลย ข้าพเจ้าถามถึงเรื่องนั้นขอท่านจงบอกแก่ข้าพเจ้าว่า เราได้เคยพบกันเมื่อไรหรือที่ไหนข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพ พระองค์และข้าพระองค์ได้อยู่กันมาแล้วในเมืองตักกศิลา อันเป็นเมืองที่รื่นรมของพระเจ้าคันธารราชพระองค์กับข้าพระองค์ได้กระทบไหล่กันในความมืดมีหมอกทึบในนครนั้นข้าแต่พระองค์ผู้เป็นจอมประชาชนพระองค์และข้าพระองค์ยืนกันอยู่ในที่ตรงนั้นเจรจาปราศัยด้วยคำอันให้ระลึกถึงกันที่ตรงนั้นแลเป็นการพบกันแห่งพระองค์และข้าพระองค์ภายหลังจากนั้นมิได้มี แต่ก่อนนั้นก็ไม่มีดูก่อนพราหมณ์การสมาคมกับสัพปุรุษย่อมมีในหมู่มนุษย์บางครั้งบางคราว บัณฑิตทั้งหลายย่อมไม่ทำการพบปะกันความสนิทสนมหรือคุณที่กระทำไว้แล้วในการก่อนให้เสื่อมสูญไป ส่วนคนพาลทั้งหลายย่อมทำการพบปะกัน ความสนิทสนมหรือคุณที่เขาทำไว้ในการก่อนให้เสื่อมสูญไปคุณที่ทำไว้ในคนพาลทั้งหลายถึงจะมากมายก็ย่อมเสื่อมไปหมดเพราะว่าคนพาลทั้งหลายเป็นคนอกตัญญู ส่วนนักปราชญ์ทั้งหลายย่อมไม่ทำการพบปะกันความสนิทสนมหรือคุณที่เขาทำไว้ในการก่อนให้เสื่อมสูญไป คุณที่ทำไว้ในนักปราชญ์ทั้งหลาย ถึงจะน้อยก็ย่อมไม่เสื่อมหายไปเพราะว่านักปราชญ์ทั้งหลายเป็นผู้มีความกตัญญูดี ข้าพเจ้าจะให้บ้านสวยห้าตำบลแก่ท่านทาสีหนึ่งร้อยคนโคเจ็ดร้อยตัวทองเนื้อดีหนึ่งพันแท่งและภรรยาผู้พริ้มเพราสองคนมีชาติและตระกูลเสมอกันแก่ท่าน ข้าแต่พระราชาการสมาคมกับสัตบุรุษย่อมเป็นอย่างนี้ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นใหญ่ในกาสิกรัฐข้าพระองค์บริบูรณ์ไปด้วยสมบัติมีบ้านสวยเป็นต้น เหมือนพระจันทร์ตั้งอยู่ท่ามกลางแห่งหมู่ดาวทั้งหลายฉะนั้น การสังคมกับพระองค์นั่นแล เป็นอันว่าข้าพระองค์ได้แล้วในวันนี้เองบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าสาธิสีความว่าขอพระองค์จงทรงประทานภริยาผู้พริ้งพร้อมด้วยรูปผู้มีผิวพรรณมีชาติตระกูลและประเทศนั้นนั่นแล ผู้มียศใหญ่สองนางเป็นผู้เช่นเดียวกันกับข้าพระองค์บทว่าพีสรูโปความว่าดูก่อนพราหมณ์ ตบะกรรมอันได้แก่คุณแห่งศีลและอาจาระของท่าน มีเรี่ยวแรงหรืออย่างไร บทว่ามันตานุเตความว่า หรือมนต์อันขลังยิ่งนักอันให้สำเร็จประโยชน์ทุกอย่างของท่านมีอยู่ บทว่าอัสกาความว่า พวกยักษ์ผู้กระทำตามถ้อยคำผู้ให้สิ่งที่ท่านมุ่งมา่ปรารถนาบางจำพวกของท่านมีอยู่ บทว่ากัตตังความว่าท่านถามว่าท่านยังนึกถึงประโยชน์อะไรอะไรที่ท่านทำไว้แก่ข้าพเจ้า บทว่าสังคติมัตตังความว่าพราหมณ์กราบทูลว่าเหตุเพียงการมาพบกันกับพระองค์ได้มีแก่ข้าพระองค์ในครั้งก่อนบทว่าชานโตเมความว่านี้เป็นการเห็นครั้งแรกของท่านกับข้าพเจ้าผู้รู้อยู่ บทว่าณตาพิชานามิความว่าเราไม่รู้จักท่าน บทว่าติมิสทายังได้แก่กลางคืนอันมืดมิดบทว่าเตตัตถะถัดวานะความว่าเราเหล่านั้นยืนอยู่ในที่ที่ไหลต่อไหลกระทบกันนั้น บทว่าวีติสาริมหะตัตถะความว่าพราหมณ์กราบทูลว่าในที่ตรงนั้นนั่นแหละพวกเราได้ยังถ้อยคำอันควรที่จะพึงระลึกให้หลั่งไหลคือข้าพระองค์กราบทูลว่าภาชนะภิกษาของข้าพระองค์อันพระองค์ทุบแตกแล้วขอพระองค์จงประทานข้าภัตตาหารแก่ข้าพระองค์พระองค์ตรัสว่า บัดนี้ข้าพเจ้าไม่สามารถจะใช้ค่าภัตตาหารแก่ท่านได้แต่ข้าพเจ้าเป็นโอรสของพระเจ้ากาสีชื่อว่าชุนหกุมาร เมื่อข้าพเจ้าดำรงอยู่ในราชสมบัติท่านค่อยมาทวงทรัพย์กับข้าพเจ้า สารานียกถานี้พวกเราได้กระทำกันไว้แล้วบทว่าสาเยวะโนสังคติมัตตมาสิความว่าพราหมณ์แสดงว่าข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพพวกเรามีเพียงได้พบปะระหว่างกันและกันคือได้พบกันเพียงครู่เดียวบทว่าตะโตความว่าภายหลังหรือก่อนแต่นั้นคือจากมิตรภาพชั่วครู่นั้น ที่จะเรียกได้ว่าเป็นการพบปะของพวกเราไม่เคยมีครั้งไหนเลย บทว่าณปัณฑิตาความว่าดูก่อนพราหมณ์อันท่านผู้ชื่อว่าเป็นบัณฑิตทั้งหลายย่อมไม่ทำให้การพบปะเพียงชั่วครู่นั้นหรือหรือการคุ้นเคยกันตลอดกาลนานคุณที่ท่านทำไว้ในการก่อนอะไรอะไรเสื่อมสูญไป บทว่าพหุงปิแปลว่าแม้มากมายบทว่า อกตัญญรูปาความว่าเพราะเหตุที่พวกคนพาล มีสภาวะเป็นคนอกตัญญู ฉะนั้นอุปการะที่ท่านทำไว้ในพวกคนพาลนั้นถึงจะมีมากก็ย่อมเสื่อมสูญไป บทว่าสุกตัญญรูปาคือมีสภาวะรู้อุปการะคุณที่ท่านทำแล้วด้วยดี หิอักษรในคำว่าตถาหิ ทั้งในที่นี้ทั้งในที่อื่นนั้นมีการณะเป็นอัฏฐะ บทว่าททามิเตความว่าพระราชาเมื่อพระราชทานตามที่พราหมณ์ทูลขอ จึงได้ตรัสว่าอย่างนั้นพราหมณ์เมื่อทำอนุโมทนาแด่พระราชาจึงได้กราบทูลคาถาว่าเอวังสตังเป็นอาทิคือชื่อว่าการร่วมสมาคม ได้แก่การพบปะกับสัตบุรุษ คือท่านผู้เป็นคนดีทั้งหลายแม้เพียงครั้งเดียวก็ย่อมเป็นอย่างนี้ ริวะอักษรในบทว่า นักขัตตราชาริวะเป็นเพียงนิบาตบทว่าตารกานังได้แก่ในท่ามกลางแห่งดวงดาวทั้งหลายพราหมณ์ทูลพระราชาว่า กาสิปติอธิบายว่าข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพผู้เป็นใหญ่ในกาสีรัฐ ดวงจันทร์สถิตอยู่ในท่ามกลางแห่งหมู่ดาวคือมีกลุ่มแห่งดวงดาวแวดล้อมย่อมเปล่งปลั่งจำเดิมแต่วันปาติบทจนถึงวันเพ็ญฉันใดแม้ข้าพระองค์ก็ฉันนั้น วันนี้กำลังเปี่ยมด้วยบ้านสวยเป็นต้นที่พระองค์พระราชทานให้ บทว่าตยาหิเมความว่าการสังคมกับพระองค์แม้ข้าพระองค์ได้แล้วในครั้งก่อนก็เป็นเหมือนกับไม่ได้แต่ในวันนี้เพราะมโนรสของข้าพระองค์สำเร็จการสังคมกับพระองค์เป็นอันว่าชื่อว่าอันข้าพระองค์ได้แล้วทั้งนั้นพราหมณ์กราบทูลว่าผลแห่งไมตรีจิตกับพระองค์ของข้าพระองค์สำเร็จแล้ว พระโพธิสัตว์ได้ประทานยศใหญ่แก่พราหมณ์นั้นพระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วจึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นแม้ในครั้งก่อนเราก็เคยให้พระอานนท์อิ่มเอิบด้วยพรเหมือนกันดังนี้แล้วจึงทรงประชุมชาดกว่าพราหมณ์ในการนั้นได้เป็นพระอานนท์ส่วนพระราชาได้มาเป็นเราตถาคตแลจบอรรถกถาชุณหชาดก